สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel MAY nessa นะคะ วันนี้เราก็พาทุกคนออกมาข้างนอก เพราะว่าเราจะมากินกันนะทุกคน คือตอนนี้ที่ The Pizza Company ค่ะ เขาจะมีพิซซ่าขนาดใหญ่เป็นนิวยอร์กพิซซ่าทุกคนแบบใหญ่ สิบแปด นิ้ว ซึ่งทางเราอ่ะก็เป็นคนชอบกินพิซซ่ามากเว้ย ก็เลยจะมาลองกินนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะให้กินได้เฉพาะที่สาขาเท่านั้น เพราะว่ามันใหญ่ใช่ไหมแล้วเขาก็เลยจะเหมือนคงคุณภาพแล้วก็ความยืดชีสเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยไว้ได้ดีเนาะ เราก็เลยเดินทางมากินที่ห้างกันเนาะ ก็ดูมาดูกันว่าหน้าตาพิซซ่าจะเป็นยังไงบ้าง เราก็ตื่นเต้นมากเลยว่ามันจะใหญ่มากขนาดไหน ไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะคะทุกคนถ้าเกิดเราสั่งเป็นนิวยอร์กพิซซ่าขนาด สิบแปด นิ้วเขาก็จะเอามากางแบบนี้ให้เรานะคะ แล้วก็นี่เห็นปะมีหลายหน้ามากเลยนะทุกคน เป็นพิซซ่าแท้แป้ง homemade ด้วยนะเนี่ย เออคือเหมือนเขาจะทำสดๆเลยอะราคาเริ่มต้นแค่สามร้อยเก้าสิบเก้า มากินกันเยอะๆได้เลยนะ หมายถึงว่ามากินกันหลายคนได้อะมีวิธีการกินด้วยอะเดี๋ยวเราสงสัยเราจะต้องมาทำการกินตามที่เขาบอกแล้วแหละทุกคน โอ๊ยตื่นเต้นก็เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ ไก่อีกสองจ้าแม่ โอ้โห ไม่เบาเลย อือหือดูสิ พิซซ่าวันนี้นะคะเป็นหน้าเปปเปอโรนี่นะคะทุกคนซึ่งใหญ่มากตอนนี้ของมาถึงหน้าเราแล้วเดี๋ยวให้ดูนี่นะคะก็คือพิซซ่าค่ะทุกคน คือมันใหญ่มากเว้ย มันใหญ่มากดูดิ ดูดิเทียบกับจาน โอ้ my god ตายแล้วจะกินหมดไหมคือนี่คือสายวัดนะทุกคนก็มีสายวัดมาให้เลยเดี๋ยวเรามาลองวัดกันว่าเฮ้ยสิบแปดเป๊ะอะเป๊ะมากแล้วดูแล้วดูของตรงนี้แล้วดูไม่น่าหมดไหมทุกคนคือมันใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างดูดิใหญ่มากใหญ่มากมากจริงๆนะหอมมากด้วยกินแล้วนะทุกคนอืมอืมอร่อยมากจริงๆเขาบอกให้พับนะมันมันกรอบมากอะต้องพับแล้วก็กินแบบนี้อืมอร่อยมาก เดี๋ยวมาชิมไก่บ้างดีกว่านะคะ อันนี้น่าจะเป็น buffalo wing มั้ง อืม มีความเผ็ดๆเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ คลุกซอสมาแบบนี้แต่หนังกรอบมากเลยนะ แมคแอนด์ชีส นี่คือชีสเค้กนะคะใดๆก็คือ The Pizza Company มีชีสเค้กจ้า เรามากินชีสเค้กกันนะคะทุกคน อืม ไม่ว่าชีสเค้กเขาอะไม่ได้หวานมากเว้ยไม่หวานแหลมมากด้วยอ่ะเออมันอร่อยเว้ย เนื้อแน่นมากด้วย ใครชอบกินขนมหวานต้องลอง ต้องบอกว่าสุดท้ายเมย์กินไม่หมดนะคะ คือให้พี่เขาเก็บใส่กล่องกลับบ้านเรียบร้อยนะคะ เราสามารถกินได้อีกหลายมื้อเลยทุกคน ยังไงก็ลองมาทานกันดูนะคะที่ The Pizza Company ทุกสาขานะคะ ย้ำนะว่าถ้าอยากทานแบบเป็นพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้นะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วแบบนี้ต้องทานที่สาขาเท่านั้นนะคะ เครื่องเคียงขนมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย อยากให้มาลองทานกันดูนะคะ แต่ที่สำคัญก่อนมาทาน เอาเพื่อนมาด้วยอย่ามาคนเดียวหรืออย่ามาแค่สองคน กินไม่หมดแน่นอนค่ะพูดเลย เพราะว่ามันเยอะแล้วก็ใหญ่จริงๆค่ะก็ถ้าเกิดใครอยากสัมผัสความนิวยอร์กแบบไม่ต้องไปนิวยอร์กนะคะ ก็สามารถมาลองทานได้นะคะ ที่ The Pizza Company ทุกสาขาค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูความใหญ่ของกล่อง ถ้าเกิดต้องแบกกลับบ้านมันจะใหญ่เบอร์ไหน สำหรับวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel May nessa จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนหวังว่าจะสนุกสนาน แล้วก็ยั่วความหิวให้ทุกคนได้หิวไปด้วยกันนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ คน <laughs> มันใหญ่มากเลยเขาถึงบอกว่ามันไม่สามารถ delivery ได้เพราะดูดิ <laughs> โคตรใหญ่ ถือไงอะถืออย่างเงี้ยกลับบ้าน <laughs> ใหญ่จริงแต่ทุกคนใหญ่มากกลับบ้านกันดีกว่า <laughs> อิ่มมากเลย